ร้านกล้วย Shop ร้านที่แม่งขายแทบทุกอย่างทั้งรับฟาร์มบริการฟาร์มเพชรบริการเติม Robux แถมยังมีขายบัตรเติมเกมอีกมากมายคือมึงจะขายทุกอย่างไม่ได้นะสามารถมารับจบได้ที่กล้วย Shop สิบตัวละครที่ผมคิดว่าเป็นตัว damage meta ที่สุดณปัจจุบันนะครับคือความคิดเห็นส่วนตัวย้ำความคิดเห็นส่วนตัวโปรดดูคลิปนี้ก่อนแล้วค่อย กดกอคลิปไปข้างหน้าโอเคไหมโอเคครับมาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าตัวแรกของผมนะครับที่ผมคิดก็คือน้อง Power คือจะว่าไงดีตัวมันไม่ได้เก่งขนาดที่แบบว่าเป็น meta damage ขนาดนั้นแต่ว่าด้วย skill passive ของตัวละครของมันอ่ะคือมันจะสามารถทำให้ติดสถานะตัดแบบติดเลือดคูณห้าอย่างเช่นแบบบันตีติดเลือดหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นห้าร้อยนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว มันก็เลยมาติด top สิบนะครับโอเคตัวละครต่อไปนะครับเป็น ลอร์ดโบลอส คือตัวละครเนี้ยค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะคล้ายๆ ดิโอ โอเวอร์เฮเว่น มากๆแค่ทีเดียวคือมันไม่สามารถหยุดเวลาได้นะครับนั่นแหละครับมันก็เลยมาติด top อันดับที่เก้านะครับอันดับที่แปดนะครับเป็นตัวละคร ที่เคยเป็น meta อันดับหนึ่งเมื่อสมัยกาลนานมานาน <laughs> ไอเซนนี่ครับไอเซนคือตัวละครเนี้ย มันมันแก่เกินไปแล้วอ่ะคือ get ไหมว่ามันทำก็ทำนานนะครับแล้วก็ ตีก็ช้าตีสิบสี่วิมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะวงก็ก็พอดี แต่ว่า damage ค่อนข้างที่จะน้อยลง กว่า meta ปัจจุบันเยอะมากคือมันตีสองแสนก็จริงแต่ว่าสิบสี่วิอะครับสิบสี่วิมันดูไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้น มันไม่สามารถทำ damage ช่วยคนอื่นได้เยอะขนาดนั้นอย่างเช่นแบบอิทาจิอย่างเงี้ยตีประมาณสี่วิตีแปดหมื่นเก้าหมื่นอย่างเงี้ยแต่ว่าโดนเผาไปอีกรวมๆก็เกือบสองแสน ก็คือยังไงก็ดีกว่าครับไปดูอันดับที่เจ็ดเลยนะครับอันดับที่เจ็ดผมยกให้เป็นเดนจินะอืมจริงๆเดนจิก็มันก็เก่งเป็นความซีมส่วนตัวที่ผมชอบเดนจิด้วยครับมันเท่มันน่ารักด้วยแล้วก็มันเก่งแต่แต่มันเก่งไงคืออย่าดูถูกไอ้น้องมันตีติดเลือดแรงที่สุดนะปัจจุบันแล้วนะอืม ต่อไปนะครับ อันดับที่ หกนะครับเป็นชิการากิคือตัวละครเนี้ยมันจะมีสถานะสองอย่างคือติดเลือดกับตัดเลือดใช่ไหมไอเดนจิอ่ะมันติดเลือดโคตรแรงติดเลือดแรงกว่าบันแต่ว่าชิการากิเป็นสถานะตัดเลือดนะครับ เป็นตัดเลือดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งเป็น เอ แอล อี ด้วยเก่งมาก โอเคนะ แล้วก็ อันดับที่ห้านะครับมาเรามาถึงอันดับที่ห้าแล้วเป็นบันนะครับ บัน เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมให้พอๆกับชิการากินะ คือมันตีติดเลือดนะครับไม่ใช่ตัดเลือดแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มี passive ที่เก่งมากมันสามารถดูด พลังฝั่งตรงข้ามประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออะไรสักอย่างถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าคือมันตีค่อนข้างแรงแล้วก็ตีติดเลือดด้วยนะครับโอเคเรามาอันดับสี่แล้ว อันดับสี่นะครับเป็น อีโตจิ ก็ที่เราเอาไปเทียบกับไอเซนเมื่อกี้เลย หนึ่งที่ผมมองว่ามันดีกว่าไอเซนก็คือมันตีไว สองมัน อัพ มันอัพแล้วมันเก่งอ่ะคือเข้าใจไหม แถมมันติดเผาอีกมัน damage เกือบคูณสองในตัวละครของมันเองอ่ะ get ไหมคืออิทาจิเก่งมากตีตัดเลือดอีกไอเซนกว่าจะตีแต่ละทีมึงเข้าบ้านไปแล้ว โอเคมาเรามาอยู่ top สามแล้วนะครับ top สามของเราก็คือ กิวทาโร่นะครับผม ทุกคนอาจจะแบบว่าพี่มันเก่งยังไงอะพี่มันก็ดูไม่ค่อยเก่งนะพี่มันเก่งมากนะครับมันตี มันถึงมันจะไม่ตีแอร์แต่ว่ามันตี ติด critical ถ้าสมมติติดเลือดอย่างเงี้ยมันจะตีติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครมันไม่ได้ตีติดเลือด แต่ว่าถ้ามีตัวละครติดเลือดมาคู่กับมันจะเก่ง get ไหม มันเก่งมากๆแค่ต้องมีตัวละครช่วยอย่าง เหมือนคล้ายๆ power ครับที่ต้อง ที่ต้องเอามาคู่กับพวกตัวละครตัดเลือดคล้ายๆกันคล้ายๆกันตัวต่อไปนะครับเป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่พอๆกับกิลทาโร่ก็คือเทนเงินนะครับผมนี่ เทนเงินเนี่ย จริงๆที่มาแทนก็คือมาแทนไอเซนนะ เป็นตัวละครที่ตี แรงพอๆกับไอเซนเลยแล้วก็ติดคีย์ด้วยนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นข้อดีที่ ดีกว่าไอเซนหลายเท่าตีห้าฮิตด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือแค่วงเล็กแค่นั้นเลย ถ้าเราหา sniper หรือหาระยะ triple S ให้มันได้ก็กลบข้อเสียมันได้นะครับโอเคมาตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายยังไงก็ยังยกให้เป็น ป๋า เอ็ดคานอไม่ไม่ต้องถามครับตัวละครมันค่อนข้างจะขี้โกงเลยมันคือ ไอเซนขนาดย่อมๆอะครับ แต่ว่าวงใหญ่กว่าตีแรงกว่าระยะดีกว่าวิดีกว่าก็คือนั่นแหละครับ กลายเป็นตัวโคตร meta ณปัจจุบัน ยังไม่มีใครมาแทนได้ ตีแอร์ด้วยแล้วก็ แต่ข้อเสียมันข้อเดียวก็คือมันตีแค่ฮิตเดียวครับแต่มันก็ตีแค่สี่วิห้าวิอ่ะคือยังไงตัวละครมันก็แบบ นั่นแหละมันก็เร็วอ่ะไอ้น้องก็คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า see you later.